สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตสต็อกกันนิดนึงนะในส่วนของสต็อกที่ตอนนี้มีอยู่ในระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาบางนาหรือว่าเทพารักษ์นะก็หน้าตาของตัวรถเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ในส่วนของ cargo box นะครับที่เป็นบานที่เป็น cargo box ที่เปิด สามทางนะมีอยู่สามคันนะแล้วล่าสุดเนี่ยนะครับ ผมได้รีวิวไปคันหนึ่งนะครับรีวิวไปคันหนึ่งซึ่งจะบอกเลยว่า เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าร้อย กว่ากิโลเพื่อน เจ็ดหมื่นเก้าร้อย กว่ากิโลนะครับส่วนพวก กลุ่มของรถ เก๋ <coughs> งนะ รถเก๋งอย่างเช่นพวกเนี่ยเนี่ยที่เห็นอยู่นี้คือเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า นะครับปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะก็ยังพอมีให้เพื่อนๆได้มาเลือกกันอยู่นะครับและที่สำคัญ ในส่วนของเจ้าตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ซึ่งเป็นตัว หนึ่งจุดหก กับเป็น หนึ่งจุดแปด นะหน้านี้หน้า สิบเจ็ด หน้า สิบแปด เนี่ยยังพอมีอยู่คันสองคัน แล้วส่วนของหน้ายาวก็ราคา แปดแสน นะครับยังราคาไม่ถึง เก้าแสน นะง่ายปี ยี่สิบ นะครับ ปี ยี่สิบ นะครับแล้วที่สำคัญคือเป็นเกียร์ธรรมดานะ เพื่อนๆท่านใดกำลังหาอยู่ก็ ลองดูเพื่อนนะลองดูลอง พิจารณาดูว่าอยากได้ประมาณไหนนะเพื่อนนะนี่ นะที่เห็นอยู่ คันนี้ติดจองไปแล้วอีกคันเนี้ยเนี่ยคันนี้เพื่อนๆเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับใน หนึ่งจุดแปด อี นะครับก็ ว้าวนะครับผมว่าราคาดีแน่นอนไม่ถึง สี่แสน เพื่อนก็ลองดูเนาะเผื่อเพื่อนๆหาอยู่แล้วก็ในส่วนของ นะครับ รุ่นที่เนี่ย จอดอยู่นี่สองคันเนี่ยนะครับเป็นหน้าหมูป่าปียี่สิบเอ็ดเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับ เป็นเปิดสามทางนะเพื่อนๆนะเปิดสามทางมีโซนทรง เมตรสี่สิบกับเมตรหกสิบนะมีอยู่สองคันเผื่อเพื่อนๆท่านใดกำลังหาอยู่นะครับ ก็มาเลยนะครับมาเลย เนี่ยแอลติสส่วนนี้ยังติดเช่าอยู่นะครับยังติดเช่าอยู่แล้วก็นี่ แผนกในส่วนของการปรับสภาพนะเพื่อนนะอันนี้แค่ ลอกสติกเกอร์ทำความสะอาดภายนอกสปาภายในนะครับก็จะทำกันแบบนี้เลย นะครับเนี่ย ทำ โอ ที กันไปนะครับ รถเราแบบออกกันทุกวันนะเพื่อนนะออกกันทุกวัน รถเยอะมากในส่วนของโกดังนะครับก็ อย่างที่แจ้งไปแล้วครับรถมันมีประมาณเข้ามาเรื่อยๆนะอย่างเดือนกันยานี่เข้ามาประมาณเจ็ดร้อยคันนะครับ ก็น่าจะไม่เกินวัน อาทิตย์หน้าน่าจะหมดนะล็อตเนี้ยเห็น นะครับทั้งบริษัทเอ่ยทั้งพ่อค้า เอ่ย แล้วก็พวกเรานี่แหละนะครับก็มาซื้อกันเยอะแยะมากมายเลยในส่วนของกลุ่มรถที่เป็นเจ้าตัว หน้าหล่อหรือปีสิบเก้า ยี่สิบนี่ครับเนี่ย นะครับราคาก็ สามแสนปลายสี่แสนกว่านะครับ ว่าไปนะครับก็อยู่แต่ละคันไม่เหมือนกันนะเพื่อนนะ สี่สองเก้าประมาณนี้เลยนะครับเพื่อน Isuzu ยกสูง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยนะครับเกียร์ออโต้นะครับน่าจะเหลืออยู่นะ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูว่าหน้าตามันเป็นประมาณนี้นะครับที่ที่มีอยู่ตอนนี้นะ เนี่ย Vios ชุดนี้สองเก้าเก้านะเพื่อนนะราคาดีครับ ราคาดีแล้วปรับสภาพนี่คือบางคันก็เป็นสีขาวบางคันก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะ เผื่อใครหาอยู่นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเนี่ยกลุ่มเนี้ย ในส่วนของแคปสีขาวเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะเพื่อนนะ ที่มีแคลิบอยด้วยเนี่ยนะครับ นะครับเนี่ยใครสนใจก็ผมทำวิดีโอแยกไว้ให้อยู่นะเผื่อ เพื่อนๆท่านใดหาอยู่นะครับก็มาเข้ามาดูกันนะครับ ใน YouTube นี่แหละผมทำแยกไว้หลายชุดมากนะครับก็เผื่อเพื่อนๆท่านใดกำลังหาอยู่ นะครับก็ยินดีเลยนะครับ เข้าไปดูแล้วก็ถ้าถูกใจคันไหนก็ทักมา เดี๋ยวผมดูรายละเอียดให้นะครับในส่วนของ ตัวราคานะครับ เนี่ย เพื่อนๆดูเยอะแยะเลย ในส่วนของสี่ประตูเกียร์ธรรมดานะครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับที่จอดเรียงรายอยู่เนี่ย ก็ยังซื้อได้อยู่นะเพื่อนนะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ประมาณนั้นแหละนะครับประมาณนั้นนะครับ เนี่ยทั้งแถวเลยแล้วก็ โฟร์ wheel cab คันนี้น่าจะยังอยู่นะหกสองเก้า นะครับเนี่ยเหลืออยู่คันเดียว หกสองเก้านะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบเอ็ดนะครับเผื่อใครอยากได้ก็ทักมาเดี๋ยวผมดูรายละเอียดให้นะครับ เนี่ยยังพอมีให้เพื่อนๆได้เลือกกันอยู่นะครับผม เอ่อล็อกโค้หนึ่งตัว สองจุดแปด ขับสองนะมีอยู่เหลืออยู่คันเดียวตอนนี้ นะครับ น่าจะเหลือหกกลางๆนะหกแสนกลาง นะครับเผื่อใครสนใจนะครับ เนี่ย สี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดา นะครับสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดาเข้ามา สองร้อยห้าสิบคันตอนนี้เหลือไม่ถึงร้อยแล้วเพื่อน รถเรา ขายออกทุกวันนะครับ สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้ Prerunner นะครับยังอยู่เหลืออยู่คันเดียวเพื่อน เผื่อใครสนใจนะครับทักมาแล้วกันนะครับผมดูให้นะครับ เนี่ย เพื่อนๆดูเอานะครับ สี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับอันนี้ ไม่แสนกว่าๆนะครับก็ราคา ราคาผมเคยทำคลิปไว้อยู่นะก็สามารถสอบถามมาได้เพื่อน อ่ะอีกกลุ่มหนึ่ง ซื้อให้ทันนะเพื่อนนะภายในเดือนภายในสิ้นเดือนนี้ชุดนี้จะ พ่อค้ามายกไปหมดเลยนะครับก็ราคาที่เราขายนี่แหละสองแปดเก้า สองแปดเก้า สองเก้าเก้ามั่งละสามแสนต้นก็ เลขไมล์น้อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับ เลขไมล์เพื่อนนี่คือ Isuzu Spark นะครับตู้ทึบผมเคยทำวิดีโอสองชุดไว้ให้เลือกอยู่นะ ก็ดูกันเอาอ่ะอีกแถวหนึ่ง เนี่ย ทั้งนั้นเลยสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับเราจะซื้อทันไหมก็อยู่ที่เพื่อนๆละครับว่าเผื่อมีความสนใจให้ผมดูไว้ให้สักคันหน่อยอย่างเงี้ยอันนั้นคือ ดีเลยนะครับผมจะได้ดูไว้ให้นะเพื่อนนะก็รถมันค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ผ่านหน้าผ่านตาเพื่อนๆไปนะครับ อย่างเซตนี้ผมเคยทำราคาไว้อยู่นะสองเก้าเก้าเพื่อนๆเนี่ยหน้าปีสิบแปดเนี่ยสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ย เป็นจด ผู้โดยสารนะมี เป็นแคปนะเพื่อนเกียร์ธรรมดาแล้วก็มีตัว แครี่บอยทรงสูงนะครับ สวยๆเลยนะครับเผื่อใคร หาอยู่นะครับก็ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นหน้าตากันว่ารถตอนนี้ที่อยู่ในลานมันมี หน้าตายังไงบ้างนะครับแล้วก็ ตอนนี้จะ พอมีให้เราได้ ซื้อไหมนะครับ สองจุดแปด เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะครับ เซตเนี้ย ถ้าเพื่อนๆสนใจทักมาแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีบางคันที่ นะครับยังยังมีอยู่นะครับเผื่อเพื่อนๆอยากได้นะครับ ให้ดู โหเยอะมากนะครับเนี่ยสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดา หน้าหล่อนะครับปีสิบเก้า ยี่สิบนะครับมันมีอยู่สองปีนี่แหละนะครับบางคันก็สิบเก้าบางคันก็ยี่สิบ เพราะมันหน้าเดียวกันเพื่อน นะครับ ปลายปีต้นปี แล้วก็คันนี้สีขาวหน้าหมูป่า เป็นหน้าหมูป่านะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย แคปนะแคปน่าจะเป็นเกียร์ออโต้นะถ้าเป็นแคป อ่ะเกียร์ออโต้เพื่อนเพื่อนคันนี้ เกียร์ออโต้อ่ะมาดูอีกแถวหนึ่ง ยังมีโอกาสอยู่นะเพื่อนนะเดือนนี้นะครับเป็นเดือนของ สี่ประตู นะครับสี่ประตู ที่เกียร์ธรรมดานะครับก็คือเซตนี้แหละ ที่เพื่อนๆเห็นนี่เนี่ยจอดอยู่ น่าจะ ร้อยกว่าคันนะ นะครับแต่ว่าสิ้นเดือนนี้ก็ หมดแน่นอนเพราะว่า เราไม่สต็อกของนะเพื่อนนะ รถเข้าทุกเดือนทุกวันทุกอาทิตย์นะครับไม่มีที่เก็บ <laughs> ก็รถมันเยอะไม่ใช่ว่าขายไม่ออกนะผมบอกเลยนี่คือต้นน้ำของรถมือสอง พ่อค้าก็มาช้อนเอาไปซื้อเอาไปขายนี่แหละครับอันนี้คือ เป็นเรื่องราวของรถที่นี่เพราะว่า อย่างที่เพื่อนๆ เอฟ ซี บางท่านก็ติดตามผมอยู่แล้วนะครับว่าเนื้อหามันเป็นยังไงเนาะ ก็นี่แหละเพื่อนๆ โอ้โหเยอะมาก เนี่ยเผื่อใคร อยากหาสักคันหนึ่ง ก็ เป็น <coughs> หน้าที่ผมแล้วครับเดี๋ยวดูรถวิ่งให้นะครับ เนี่ยเอาสวยๆไปใช้งานกันรับรองว่า ผ่านการคัด <coughs> ตัวรถให้เพื่อนๆนี่ไม่ต้องห่วงครับ ได้รถสวยๆดีๆไปใช้งานกันแน่นอนนะครับส่วน รถที่อยู่ในโกดังวันนี้นะครับวันที่สิบหกหวยออกนะ ไม่รู้ใครถูกหวยบ้างหรือเปล่า <laughs> แต่ผมซื้อลอตเตอรี่ยังไม่ตรวจเลยครับนะนี่ประมาณนี้ ในส่วนของสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดานะเพื่อนนะจอด เรียงรายกันอยู่นี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับบานสไลด์เพื่อนๆราคาดีมาก นะครับบานสไลด์เนี่ยนะครับที่เป็น Isuzu เนี่ยตอนนี้ราคาปีนี้เดือนนี้นะเฉพาะเดือนนี้ หนึ่งเก้าเก้าเองเพื่อน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทโคตรถูกเลย ซื้อสดไม่มีแวตนะเพื่อนนะเสียค่าโอน สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ เนี่ย cargo box ยังมีเหลืออยู่ให้เลือกอยู่หลายคันนะเพื่อนๆเนี่ยอันนี้เป็น สองจุดสี่ Revo นะครับเผื่อใครสนใจนะเพื่อนนะ เนี่ยราคาจับต้องได้แน่นอนครับเพื่อนๆอ่ะส่วนหน้ายาว รถตู้หน้ายาวนะครับหรือคอมพิวเตอร์นี่แหละอ่ะ เป็นดงเลยเพื่อนเนี่ยแต่ว่าบอกเลยว่าถ้าเราซื้อไม่ทันประมาณอาทิตย์หน้านะ จะมีการยกรถไปยักก็คือยกรถไปเลยนะครับมีเจ้าเขาซื้อต่ออยู่แล้ว ราคาแปดแสนไปปลายไม่ถึงเก้าแสนเพื่อนๆแต่บางคันถ้าไม่น้อยก็เก้าแสนกว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับมีเกียร์ธรรมดา ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดาทั้งหมดเลยนะครับ ปียี่สิบนะครับปีสิบเก้าหมดแล้ว ปียี่สิบเกียร์ธรรมดาสีขาวกับสีบรอนเงิน นะครับมีสีขาวกับสีบรอนเงินเผื่อบางท่านนะครับ เห็นแล้วมีความต้องการอยากได้นะครับ อยากได้นะครับ เป็นเรื่องง่ายก็คือทักมา ให้หนุ่มน้ำมนต์คนมนาดูไว้ให้ก่อนเบื้องต้นคัดไว้ให้หน่อย อ่าเดี๋ยวผมก็จะดูตัวรถให้เลขไมล์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวแจ้งไปนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รถตามที่อยากได้นะครับแล้วก็ ถ้าประสงค์อยากมาดูรถก็ค่อยนัดหมายกันอีกทีนึงนะครับ ไม่งั้นไม่ทันเพื่อนๆเนี่ย ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับน่าจะมี เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คันนะตอนนี้ที่จอดอยู่ครับ บางคันก็ถูกจองไปแล้วบางคันก็ยังว่างอยู่นะครับเพราะว่า รถมันมีการหมุนเวียนอยู่ตลอดนะครับทั้งเดือนนะครับ ทั้งเดือนเดือนหน้าจะเป็นคิวของ แคบกับกระบะตอนเดียวนะเพื่อนนะ กระบะตอนเดียวที่เป็นตู้ทึบอะนะครับตู้ทึบบ้างบานสไลด์บ้างนะครับ เนี่ยเพื่อนๆที่เห็นอยู่นี่คือ หน้ายาวทั้งหมดนะครับ รถตู้หน้ายาวทั้งหมดนะครับที่จอดอยู่ตรงนี้ที่เรียงรายอยู่ตรงนี้ นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาทั้งหมดเลยเป็นส่วนมากจะเป็นปียี่สิบนะเพื่อนนะ ราคาแปดแสนไม่ถึงเก้าแสนง่ายๆเออ ประมาณนั้นเลยนะครับแล้วใครเห็นแล้วอยากได้อย่างที่ผมแจ้งครับ ถ้าอยากได้ภายในเดือนนี้นะรีบแจ้งเลยนะครับว่าอยากได้สักคันหนึ่งหาให้หน่อย เดี๋ยวผมดูไว้ให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรื่องของการดูรถ ผมดูให้ เพื่อนๆได้สบายใจแล้วก็เอาไปใช้งานต่อกัน ยาวๆแน่นอนนะครับสำหรับ รถตู้หน้ายาว โอ้โหเยอะมากนะครับก็ นี่แหละครับบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะไปซื้อรถที่ไหนนะครับที่เป็นสภาพแบบนี้น่าใช้อย่างเงี้ย ก็ที่นี่แหละครับเพราะว่ามันไม่กี่ไม่มีไม่กี่ที่ครับในประเทศไทยมีไม่กี่เจ้า ใหญ่ๆก็มีสองสามเจ้าที่ผมเคยไปร่วมงานกับ ทางหน่วยงานต่างๆนะ ตามที่เพื่อนๆได้เห็นนะ ก็วันนี้นะครับอัปเดตนะครับวัน หลังหวยออกวันที่สิบหกกันยายนเพื่อนให้เพื่อนได้มาเห็นหน้าตารถ ตอนนี้รถอยู่ในสต็อกมีประมาณนี้นะโอเคใครสนใจใครไหนทักมาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ
หากเพื่อนๆกำลังหารถมือสองสภาพดีพร้อมใช้งาน สักคัน แต่ไม่รู้จะปรึกษาใคร ทักมาที่นี่หนุ่มหน้ามนคนบ้านนาทางช่องทาง YouTube นะครับ